อีกหนึ่งธุรกิจอาหารนะคะนั่นก็คือแบรนด์ 5 ดาวกันบ้างค่ะที่ตอนนี้เนี่ยพร้อมเดินหน้าในการเป็นแฟรนไชส์อาหารที่ยั่งยืนนะคะเขามาพร้อมกับแนวคิดที่ว่าทำเลอย่างเดียวเนี่ยไม่พอถ้าหากว่าระบบไม่แข็งแรงนะคะทุกวันนี้มีมากถึง 8,800 สาขาใน 9 ประเทศแล้วล่ะคุณผู้ชมเขามาพร้อมกับจุดแข็งนะคะก็คือเรื่องของระบบซัพพลายเชนการตลาดนะคะรวมไปถึงการสนับสนุนผู้ประกอบการอย่างครบวงจรอีกด้วยเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันค่ะว่าจะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการได้มากขนาดไหนค่ะ
แบรนด์ 5 ดาวหนึ่งในธุรกิจอาหารที่อยู่คู่สังคมไทยมากว่า 40 ปี ประกาศเดินหน้าตอกย้ำความเป็นผู้นำแฟรนไชส์อาหาร ด้วยเครือข่ายสาขา 5,000 แห่งในประเทศไทย และอีก 3,800 สาขาใน 9 ประเทศ รวมทั้งหมด 8,800 สาขาทั่วเอเชีย ถือว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายแฟรนไชส์ที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ความสำเร็จของ 5 ดาวไม่ได้มาจากเมนูไก่ย่างสูตรต้นตำรับที่ครองใจผู้บริโภคเท่านั้น แต่ว่ายังเกิดจากการสร้างระบบสนับสนุนผู้ประกอบการแบบครบวงจร ตั้งแต่การจัดส่งวัตถุดิบทุกวัน การทำตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ การสนับสนุนบริการ Delivery ไปจนถึงการวิจัยและพัฒนาเมนูใหม่ๆ ให้ทันต่อความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงระบบตรวจสอบคุณภาพร้านที่ช่วยรักษามาตรฐานได้อย่างต่อเนื่อง จุดยืนที่ชัดเจนของธุรกิจนี้คือการย้ำเตือนผู้ประกอบการว่าทำเลดีอย่างเดียวไม่พอถ้าระบบไม่แข็งแรง เพราะการเปิดร้านอาหารไม่ใช่เพียงการหาทำเลที่คนพลุกพล่าน แต่ต้องอาศัยระบบหลังบ้านที่แข็งแกร่ง ทั้งด้านซัพพลายเชน การตลาด และการสนับสนุนจากทีมมืออาชีพ เพื่อให้ร้านมีความยั่งยืนในระยะยาวสำหรับการลงทุนแฟรนไชส์ 5 ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 500,000 บาท ไปจนถึงกว่า 1,500,000 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดร้านและรูปแบบการดำเนินการ โดยผู้ประกอบการมั่นใจได้ว่าจะได้รับการสนับสนุนทั้งด้านโลจิสติก การตลาดและการประเมินทำเลก่อนลงทุนจริง เพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จสูงสุด เสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการยืนยันว่าจุดแข็งของ 5 ดาว อยู่ที่การช่วยดูแลธุรกิจรอบด้าน ไม่ปล่อยให้เผชิญกับปัญหาตามลำพัง ทั้งยังมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างรวดเร็ว และการวิเคราะห์ทำเลที่ประสานกับระบบสนับสนุนที่แข็งแรง ทั้งหมดนี้ทำให้แบรนด์ 5 ดาว ไม่เพียงแต่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์อาหารที่สร้างงานสร้างอาชีพมายาวนาน แต่ยังเป็นตัวอย่างสำคัญที่สะท้อนว่า การทำธุรกิจให้ยั่งยืนต้องมากกว่าทำเลที่ดี แต่ต้องมีระบบที่แข็งแรงคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเสมอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ